เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนด้วยการ donate นั้นก็ขอขอบพระคุณไว้ณตรงนี้ด้วย
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากคลิปน้องคิซากินั้นเราทำไปเมื่อไม่นานมาเนี้ย ซึ่งก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้สำหรับคนที่ยังไม่ดูกันแล้วกัน เพราะงั้นวันนี้จะเป็นคลิปสาระน่ารู้เกี่ยวกับสารพันปัญหาของท่านประมุขคิซากิ ว่าวันๆนั้นเธอเจออะไรกันบ้าง หน้าที่ของประธานนักเรียนก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญและจำเป็นต้องมีสำหรับซานไฮจริงแล้ว พวกเขาจะเรียกประธานนักเรียนว่าท่านประมุข ซึ่งงานของท่านประมุขนั้นก็จะมีมากมาย โดยส่วนใหญ่จะเป็นงานบริหารทั้งสิ้น และสิ่งใดเล่าที่ทำให้การบริหารของท่านประมุขมันไม่ค่อยจะคืบหน้า มีสิ่งใดที่ถ่วงความเจริญอยู่ ในวันนี้เราจะมารู้กันว่าแต่ละมื้อแต่ละเดย์ท่านประมุขนั้นจะต้องเจออะไรกันบ้าง ปัญหาเรื่องแรกนี้จะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพที่ปัจจุบันก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ แน่นอนว่าเรื่องนี้มันเกิดจากเธอโดนใครวางยาไว้จนป่วยออดๆแอดๆมาโดยตลอด นั่นก็เลยทำให้เธอไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ พอทำงานนานๆก็จำเป็นที่จะต้องพักผ่อน แถมจะออกแรงมากก็ไม่ได้ เพราะมันจะทำให้เกิดอาการหน้ามืด ปัจจุบันคิซากิยังคงรักษาอาการนี้จากฝีมือชมรมปรุงยาอยู่ และขั้นตอนการรักษาก็น่าจะกินระยะเวลานานหลายเดือนเลยทีเดียว เพราะขนาดคนที่ทำยายังบอกเองเลยว่าเธอก็ทำได้นะแต่หลายเดือน และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตารางงานในปัจจุบันของเธอนั้นยังคงยุ่งอยู่จนถึงปัจจุบัน ปัญหาข้อที่สองเกี่ยวกับลูกน้องที่แสนดีแต่สติไม่ดีตาม จากเนื้อหาทั้งหมดเราจะพบว่าคิซากิมีลูกน้องอยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเหล่านักเรียนที่นิยมชมชอบในเจ้าตัวอยู่มากเอาเรื่อง เรียกได้ว่าฐานแฟนคลับมากเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายที่ลูกน้องหรือเด็กใน control ของคิซากิจังนั้นมันไม่ค่อยเต็มเต็งสักเท่าไหร่ สั่งอะไรบางอย่างก็มักจะได้อีกอย่าง ในบางครั้งถึงขั้นทำให้เจ้าตัวต้องตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่านี่สรุปเราพูดไม่ชัดเจนหรือเปล่า แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ เพราะสาเหตุจริงๆนั้นมันมาจากความติงตองของเจ้าพวกนี้นี่เอง อาจจะเรียกพวกนี้ได้เต็มปากว่าเป็นพวกแก๊งไม่เต็มบาท ซึ่งมันมีความละม้ายคล้ายมาก คล้ายกับโรงเรียนไหนนะอ้อใช่ นักเรียนของสถาบันเรดวินเทอร์นั่นแหละ แต่ของท่านซาไห่จริงนั้นแต่ไม่มีผู้ค้ากาวอย่างเป็นทางการอย่างโทโมเอะ แต่กลับมีการสร้างข่าวลือกันเองซะงั้น เรียกได้ว่านี่ก็คือโอท็อปขึ้นชื่อของซานไห่จริงเลยทีเดียว ความติงต้องของเหล่าสมาชิกนั้น นอกจากจะไม่ได้ช่วยให้งานของท่านประมุขเสร็จไวขึ้นแล้ว ก็ยังช่วยให้ประสาทกินอีกด้วย ก็นับว่าเป็นลูกน้องที่ไม่ควรมีไว้เป็นอย่างยิ่งเลยล่ะนะ สำหรับเรื่องงานถือว่าเป็นเรื่องที่ขาดไปไม่ได้สำหรับผู้ที่ดำรงตำแหน่งนี้อย่างคิซากิ งานของเธอนั้นส่วนใหญ่จะเป็นงานนั่งโต๊ะ เรียกได้ว่าเป็นงานของผู้บริหารอย่างเต็มตัว งานของเธอมันไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายๆคนคิด อาจจะเรียกได้ว่าหนักเลยก็ว่าได้ นั่นเพราะว่าเธอไม่มีผู้ช่วย คือจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้หรอก แต่ผู้ช่วยของคิซากินั้นจะเป็นสายลุยมากกว่าสายใช้สมอง ซึ่งตรงนี้เราสามารถดูได้จากสมาชิกของระดับผู้บริหารได้เลยทีเดียว ตัวอย่างก็เช่นมินะ ซึ่งมันชัดเจนจนไม่รู้จะชัดยังไงอยู่แล้วว่า ยังไงก็ไม่สามารถช่วยคิซากิได้แน่ๆ ซึ่งในบางครั้งเจ้าตัวยังต้องแอบมาคุมงานลับๆเลย เพราะกลัวว่ามันจะทำกันไม่ได้ ยิ่งในแต่ละวันเธอมีเวลาในการทำงานแบบจำกัด มันก็เลยทำให้เธอต้องรีบทำในช่วงที่ยังสามารถทำได้ เพราะหากวันไหนทำไม่ทันพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งในปัญหาที่ยิ่งใหญ่และทำลายประสาทที่สุดของคิซากิ เธอเหล่านี้จัดว่าเป็นนักเรียนกลุ่มที่มีแนวคิดต่อต้านโลกภายนอก และมักจะมองว่าวัฒนธรรมจากโลกภายนอกที่นำมานั้น มันจะทำลายวัฒนธรรมอันดีงามพระรามแปดของพวกเธอ ประมาณว่าไม่ต้องพูดอะไรเรื่องภายนอกเลย มันเสียเวลาเปล่าๆ พวกตูจะอยู่ของพวกตูแบบนี้แหละ โดยไม่ได้คิดเลยว่าการไม่พัฒนาอะไรเลยนั้น มันก็ไม่ต่างจากการเดินถอยหลังทีละก้าวนั่นแหละ โดยพวกเธอเหล่านี้มักจะเป็น member ของชมรมที่มีความเป็นชาตินิยมสูงหน่อยๆ ที่มีการเปิดเผยมาก็จะมีชมรมการแสดงงิ้วกับพรรคมังกรดำ โดยพวกนี้มักจะคอมเมนต์กับชมรมที่มีการติดต่อกับโลกภายนอก ในกลุ่มของชมรมแสดงงิ้วอาจจะดูรุนแรง แต่มันก็ไม่เทียบเท่ากับสมาชิกของพรรคมังกรดำ เพราะพวกเธอนั้นรู้ limit ของตัวเอง โดยจะทำเฉพาะให้คำแนะนำเท่านั้น แต่พวกหัวรุนแรงของพรรคมังกรดำนั้นมันไม่ใช่ เอาจริงๆไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้ชอบคิซากิเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะตำแหน่งของคิซากินั้นมันมาแบบไม่ค่อยถูกธรรมเนียมสักเท่าไหร่ แต่ค้านออกไปก็ไม่กล้า พอทำอะไรไม่ถูกใจก็งอแงเป็นเด็กๆ แล้วก็บอกว่านั่นมันไม่ถูกต้องตามธรรมเนียมนะคะ ประมาณนั้นยังไงล่ะ และสำหรับพวกนี้นั้นมันไม่ได้อยากจะมาเป็นประมุขเหมือนกัน เพราะไม่อยากจะรับคำด่าเหมือนกับที่พวกเธอทำกับคิซากิในตอนนี้ ซึ่งคนที่เข้าใจและรู้ซึ้งมากที่สุดนั้นก็เห็นจะเป็นคานุยะที่เคยรับหน้าที่รักษาการในช่วงหนึ่ง หากเจาะลึกไปกว่านั้นคิซากินั้นมารับตำแหน่งตอนปีสอง ซึ่งเหตุผลก็คือประมุขคนเก่าโดนปลดจากปัญหาคดีทุจริต เธอก็เลยต้องมารับตำแหน่งก่อนกำหนด และตูไม่ได้อยากเป็น อันที่จริงแล้วถ้ามีใครมีข้อสงสัยในเรื่องนี้ คิซากิเธอก็อนุญาตให้เดินมาถามเธอได้เลยซะด้วยซ้ำไป แต่มันไม่ทำกันไง และก็เลือกที่จะทำกันแบบลับหลังซะมากกว่า เรื่องสมาชิกนอกรีตนะเป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นในเนื้อเรื่องอีเวนต์เลย กับการออกมาหาจ็อบเพิ่ม ซึ่งก็คือธุรกิจผิดกฎหมาย และงานที่เธอรับทำก็คือการเป็นทหารรับจ้างกับการรับขนของเถื่อน เรื่องนี้เอาเข้าจริงมันผิดกฎโรงเรียนอย่างรุนแรง แต่ถ้าจับไม่ได้คาหนังคาเขาพวกนี้ก็สามารถดิ้นได้อยู่ดี และจนกว่าที่จะโดนผู้บริหารระดับสูงจับได้ พวกเขาก็คงไม่โดนส่งไปนอนคุกขี้ไก่แน่ๆ การรับจ็อบเสริมนั้นถ้าใครโดนจับได้ก็ถือว่าเกมมาแหละ วิธีการแก้ง่ายๆก็คือทำมาเป็นองค์กรซะจะได้แบ่งหน้าที่กันในการดูทางหนีทีไล่ เรื่องธุรกิจสีเทาทั้งหลายนั้นคิซากิก็ระแคะระคายมานานแล้วแต่เธอทำอะไรไม่ได้ นั่นเพราะจับไม่ได้คาหนังคาเขานั่นแหละ และก็อย่างที่รู้ว่ามันมีเอี่ยวกันหลายคนทำให้มีหูมีตาเป็นสับปะรดเลยทีเดียว จะจับได้ทีก็จับได้แค่ระดับปลาซิปลาสร้อย ตัวใหญ่ๆนั้นก็ไม่ได้โดนกันง่ายๆ ส่วนไอ้พวกที่ทำนั้นก็คือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมหัวรุนแรงที่เพิ่งพูดไปเมื่อครู่นั่นแหละ และเหตุผลที่ทำก็คือต้องการเงินเพื่อเลื่อยขาเก้าอี้ขององครักษ์ท่านประมุขหรือยายมีนะนั่นแหละ นั่นก็เพื่อให้ได้เป็นคนใหญ่คนโตเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลละมั้ง ปัญหาความขัดแย้งถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่เราเห็นตั้งแต่ช่วงอีเวนต์ของลูมิอย่างเต่ามังกรรวมพลังเลย โดยในซานไห่จิงมันมีสิ่งที่คนไทยเขาเรียกกันว่ากีฬาสีอยู่โดยกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มหัวก้าวหน้าที่นำโดยญาติการค้าเทพเต่าดำหรือแก๊งแม่ค้านั่นแหละ ส่วนอีกพวกก็เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมจ๋านำโดยชมรมการแสดงงิ้ว และสมาชิกพรรคมังกรดำในบางส่วนที่ชาตินี้ก็ไม่รู้ว่าจะญาติดีกันหรือเปล่า โดยเฉพาะแก๊งมังกรดำสายอนุรักษ์นิยมนั้นพวกแม่ค้าต่างลงความเห็นว่าแม่มโคตรน่ารำคาญจริงๆ นั่นก็เพราะมันเป็นความเชื่อที่ถูกส่งต่อผ่าน ดี เอ็น เอ ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมว่าการเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับยุคสมัยใหม่นั้นมันจะเป็นการทำลายวัฒนธรรมดั้งเดิมไปจนหมดสิ้น กระนั้นพวกเธอเหมือนจะลืมไปอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างในโลกนั้นล้วนขับเคลื่อนไปด้วยเงิน และพวกเธอหาเงินเองไม่ได้ ส่วนคนที่หาเงินส่งเข้าคลังนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากสมาคมการค้าที่พวกเธอนั้นเกลียดนักเกลียดหนา และมันทำให้รู้ได้ว่าพวกเธอเหล่านี้เป็นประเภทที่เรียกได้ว่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง แน่นอนว่าเรื่องนี้เหล่าแม่ค้าทั้งหลายก็ต่างทราบกันดี พวกเธอมองคนกลุ่มนี้ไม่ต่างจากกลุ่มอันธพาลที่มาก่อกวนการทำธุรกิจซะมากกว่า ซึ่งหากคุณเป็นสมาชิกสมาคมการค้าก็คงอยากจะตั้งคำถามว่า งางะเอาไหมหรือพวกเองจะกินวัฒนธรรมเป็นอาหาร ปัญหาเหล่านี้กลายเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านประมุขอย่างคิซากิต้องมาเป็นคนกลาง เพราะเธอก็คือคนกลางที่แท้จริง เรียกได้ว่าอยู่ใจกลางความขัดแย้งของสองกลุ่มเลยทีเดียว กลุ่มหนึ่งก็ลูกน้องตัวเอง กลุ่มหนึ่งก็ลูกน้องเพื่อน ส่วนเธอไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนเป็นพิเศษ มารู้ตัวอีกที อ้าว ตูอยู่กลางดงตีนนี่หว่า ซานไห่จิงนั้นเป็นโรงเรียนที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน พวกเธอสืบทอดวัฒนธรรมรุ่นต่อรุ่น และธรรมเนียมปฏิบัติในยุคก่อนก็อาจจะกลายเป็นกฎในวันนี้โดยไม่รู้ตัว นั่นเลยทำให้ระเบียบต่างๆมันเยอะและยุ่งยากชนิดที่ว่าถ้าคิดไม่ดีก็อาจจะไปผิดกฎข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ และเนื่องจากไม่มีใครเคยแก้มาก่อน มันเลยกลายเป็นว่าเออมันจะมีธรรมเนียมที่ว่าคนที่รับตำแหน่งทีหลังก็ไม่ควรจะไปแก้มันเหมือนกัน ซึ่งนี่ก็เป็นภาระให้กับคนรุ่นคิซากิ เพราะว่าถ้าจะไปทำอะไรแล้ว มันต้องระวังว่าจะไปผิดระเบียบข้อใดข้อหนึ่ง ปัญหาสุดท้ายเป็นปัญหาที่มีบอกในเรื่องส่วนตัวของมินะ โดยเจ้าตัวนั้นต้องทำหน้าที่ในการกวาดล้างพวกที่ทำผิดกฎโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะมีพวกนอกรีตแล้ว ก็ยังมีพวกคดีอาชญากรรมจากองค์กรอื่นนี่แหละที่เป็นตัวสร้างปัญหาให้กับพวกเธออยู่ ซึ่งปัญหาเนี้จะเจอได้ทุกโรงเรียนเลยทีเดียว โดยหลังจากเปิดโรงเรียนแล้ว แนวโน้มก็น่าจะต้องมากขึ้นนั่นแหละนะ โอเคสำหรับวันนี้การรวมสารพัดปัญหาที่ท่านคิซากิต้องเจอแต่ละมื้อแต่ละเดย์ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วย แล้วก็อย่าลืม subscribe ไว้ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าเลยนะก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ